สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ยังคงเหมือนเดิมเนาะ ราคาขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวขึ้น แล้วก็ปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็การพักตัวครั้งนี้ยังไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นเทรนด์ ไปได้ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นอีก 1 ชุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสัญญาณคลาสสิกใดๆอะไรยังไม่เกิดนะคะ ถ้าเกิดมันจะเกิดภาพนี้จริงๆ ใน Time Frame ย่อยนะคะ จะต้องสนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame Day กันค่ะ ใน Time Frame Day นะคะ จะเห็นว่าจากเดิมเนี่ยที่ราคาเขาปรับตัวลงมามีทิศทางขาลงเนาะ แต่ว่า EMA เนี่ยพาดผ่านกลางนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น sideway ลงมาด้วยความเป็น sideway บวกกับสัญญาณเกิดสัญญาณ Hidden Divergence ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ปัจจุบันถ้าเราโฟกัสสวิงปัจจุบันนะคะ ราคาเนี่ยวิ่งออกข้างแบบนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ นี่ ตรงนี้มีโซนต้นกำเนิดอยู่เนาะ ถ้าราคาเขาไม่สามารถหลุดตรงนี้ไปได้นะคะ มีโอกาส ที่ราคาเนี่ยจะพักตัวออกข้างแล้วยืนเหนือ EMA ได้อย่างนี้ แล้วย่อกลับลงมาแล้วไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดใน Time Frame Week ว่าราคาเนี่ยสามารถไปต่อได้ตามทิศทางเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็มุมมอง 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังสอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมารอให้ราคาเนี่ยเขาเบรก แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็พอราคามาเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะเกิดการพักตัวเล็กๆที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราคิดกันนะคะ ใน Time Frame Day เองก็สนับสนุนกับสิ่งที่เราคิด Time Frame Week ก็มองว่าทิศทางหน้า buy ได้เปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงกันค่ะ ใน Time Frame Day เนี่ยที่เราโฟกัสอยู่จะเป็นสวิงตรงนี้ลงพักแล้วก็ ขึ้นนะขึ้นพักแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไป 4 ชั่วโมง ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ 4 ชั่วโมงเราให้ความสำคัญกับสวิงบริเวณนี้ ราคาขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวแล้วก็กำลังจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใน 4 ชั่วโมงนะคะ เขาขึ้นด้วยความเป็น sideway นั่นเองนะคะ ถ้าราคาเขาสามารถเบรกบริเวณนี้ไปได้ แล้วย้อนกลับลงมาที่มีขนาดพอๆกันหรือว่าขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนตัวก็ยังมองว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบมากกว่า มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆ time frame ตั้งแต่ H4 นะคะ Day Week เนี่ยสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนให้ไปในทิศทางเดียวกันทั้งสิ้นนะคะ ก็คือหน้า buy ยังค่อนข้างได้เปรียบมากกว่า เดี๋ยวเรา drop ลงไปดู 1 ชั่วโมงกันค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ 1 ชั่วโมงก็มีทิศทางอย่างนี้เนาะ ราคาขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวแล้วก็กำลังจะปรับตัวขึ้นเนาะ เขาก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยทำยก OOM ขึ้นเรื่อยๆนะคะ OOM แรกนะคะ แล้วก็อันนี้ OOM 2 นะคะ เห็นว่านี่ราคาขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเองก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดการย่อลงมาเล็กๆ เราก็จะ buy ขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้น้ำหนักของหน้า buy ได้เปรียบนะคะ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนั่นเองนะคะ ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่การพักตัวของ week เนี่ยอาจจะจบแล้วนะคะ พักตัวครั้งที่ 2 แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปอีก 1 ครั้งนะคะ เหมือนที่เราวิเคราะห์มาตั้งแต่แรกนะคะ ก็รอให้ใน time frame เล็กๆเนี่ยสนับสนุนนะคะ ซึ่งณปัจจุบัน time frame H1 นะคะ H4 Day เริ่มที่จะสนับสนุนหน้า buy มากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ส่วนตัวก็ให้น้ำหนักหน้า buy ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจสัมมนาวันที่ 13 ธันวาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่หน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย